สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเศรษฐีนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา Q&A การพับเบาะใน NextgenEverest นะฮะตอนนี้เราอยู่กับ NextgenEverest Sport เราเริ่มจุดแรกกันก่อนนะครับที่เราจะต้องทราบก็คืออันนี้นะครับใต้เบาะจะมีเหล็ก เพื่อให้เราดึงเบาะไป ด้านหน้านะครับ ดึงไปแบบนี้ จุดที่2นะครับตรงนี้ ถ้าเรากด1ครั้งนะครับเบาะจะพับเรียบ แต่ถ้าเบาะอยู่ใน จังหวะที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งปกติ ในความหมายก็คือตำแหน่งไม่ปกติก็คือจุดนี้จะเป็นจุดที่ พับเฉพาะพนักพิงเอนไปด้านหน้า ถ้าเบาะอยู่ในตำแหน่งนี้ ตรงนี้กดจะไม่พับนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เบาะอยู่ในตำแหน่งปกติก่อน แล้วเรากดตรงนี้เขาก็จะพับเรียบให้เราแบบนี้นะครับ จากนั้นทำขึ้นก็เหมือนเดิมครับ ส่วนถ้าจะเอนตรงนี้เลยครับ ปึ๊บเราก็เอนได้อีกนิดหนึ่ง จะทำกลับก็ตรงนี้เลยครับที่เดิม จุดเดิมนะครับ ง่ายๆ ส่วนตรงนี้ก็ ไว้วางแก้วกาแฟนะฮะ มากดตรงนี้นิดนึงนะครับ วิธีเก็บกลับก็เหมือนเดิมครับดันเข้าไป ง่ายๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดยึดเบาะเด็ก นะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะด้านหลัง ครับ จุดยึดเบาะเด็กจะเป็น2แบบแบบแขวนกับแบบเสียบเข้าไปนะครับตรงนี้จะเป็นที่เสียบ ง่ายๆครับสำหรับการพับเบาะ